มาต่อกันเลยครับผม จะบ่ายโมงแล้ววันหยุดวันนี้ใครจะมาดูรถก็มาได้นะครับ ถ้าถ้ามาหลังห้าโมงเย็นเนี่ย รบกวนแจ้งนิดนึงนะครับพี่นะ อ่าพรุ่งนี้เข้ามาได้ครับ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยรบกวนโทรเช็คร้านก่อนนะครับผมรถเล็กอีโคคาร์นะประหยัดน้ำมัน ก็คันนี้เลยนะเข้าใหม่เป็น Nissan March นะครับ หนึ่งจุดสอง E นะเกียร์ออโต้ตัว Minor Change นะครับสีดำปี สองพันสิบสี่ สวยดีเนาะ นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางใหม่ สี่ เส้น ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทครับผมซื้อเงินสดรับรถพร้อมเล่มได้เลย สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ตกข้างวันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเจ็ด บาท สี่พันห้าร้อยเจ็ด บาทนะฮะ นี่มุมนี้สวยดี อ่าประหยัดนะขับง่าย โอเคนะติดฟิล์มดำ ภายในเป็นเบาะผ้าสะอาดสะอ้านนะครับ พร้อมเล่มคู่มือนะฮะ ประวัติศูนย์ตลอด มีสมุดรับประกันแล้วก็เล่มคู่มือครบนะฮะพร้อมพรมกระดุมเม็ดใหญ่ นะฮะ ทำงานได้ดีฮะลื่น เนี่ยฮะทำงานได้ดีนะครับลงได้สุด เบาะหลังสะอาดสะอ้านนะฮะ นี่ฮะ สะอาด พร้อมสปอยเลอร์ มีแผ่น บัง สายตาแล้วก็มี ค้ำนะครับ อ่า เบาะแบ่งพับได้หกสิบสี่สิบ ก่อนเครื่องไม้เครื่องมือ โฟกัสหลุดตลอด <laughs> อ่ะให้เห็นว่าอยู่ครบแล้วกันนะครับเนาะ ฝาถังน้ำมันนะครับ เติมได้ถึง อี ยี่สิบ เลยนะฮะ นะเครื่องพันสองร้อยซีซีเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้มีค้ำโช้ค ออกแนวซิ่งหน่อยนะครับ วัยรุ่นหน่อย อ่ะห้องเครื่องสวยงามนะสะอาดสะอ้านดูดี นะครับ ประมาณนี้น่าขับน่าใช้ ตัวนี้ก็สวยดีนะ อ่าเป็นตัว Minor Change นะครับ สวยดีไฟดูน่ารักนะบวกกับหล่อหน่อย นะครับ อ่าสีดำด้วย นะฮะ เลขไมล์แปดหมื่นแปดนะครับ service ศูนย์ประวัติศูนย์ตลอดเลย อ่าตัว minor change นะเตือนไมล์ก็ minor change นะครับ ต่างจากตัวเดิมอันนี้ก็หล่อดูดีขึ้นมา เยอะเลยนะฮะ รอบเครื่องยนต์นิ่ง ขับง่ายๆสบายๆครับประหยัดน้ำมัน ช่วงนี้นะน้ำมันก็เหมือนจะขึ้นนะ ช่วงนี้ <laughs> ก็มีประเด็นอยู่นะครับวันสองวันนี้นะครับ แอร์แบ็ก นะ พวงมาลัยก็สวยดี น่ารักดี ออโต้ฝั่งคนขับนะครับ นี่ครับ เครื่องเสียง ทำงานได้ดีนะครับ สมบูรณ์แต่ไอ้ดำๆนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นรอยอะไรนะ อ่า
หนึ่งคือ Facebook และ YouTube ของ
ทำงานได้ดีนะครับ อ่า แอร์ก็ เย็นดี อ่า เกียร์ เป็นรถที่ขับง่ายครับ ประหยัดน้ำมัน หาที่จอดก็ง่าย เบาะดูดีครับ เบาะสะอาดสะอ้านนะ โอเค นอกนั้นก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ ไฟติด นี่ นะ อ่า โอเคเนาะ สรุปเลยนะครับ คันนี้เป็น Nissan March นะครับ หนึ่งจุดสอง E เกียร์ออโต้ ตัว Minor Change นะครับ สีดำปี สองพันสิบสี่ นะครับ อ่า หนึ่งจุดสอง E นะฮะ เกียร์ออโต้ สีดำปี สองพันสิบสี่ ในราคา สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท สองแสนสองหมื่น แปดพัน บาทนะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะ ตกข้างว่าอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเจ็ด บาท สี่พันห้าร้อยเจ็ด บาทนะครับ ซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลย สนใจไงก็โทรเบอร์ ศูนย์แปดห้า สองสี่เก้าหนึ่งเก้าแปดเจ็ด เบอร์อยู่ตรงนี้ <laughs> เฮ้ย กระจก มองหลังเขาสวยดีนะ เออ ทรงเขาสวยดี ชอบนะครับ โอเค แอร์เย็น พร้อม ล็อกเทคนะครับ ด้านล่างนะ นี่ ล็อกเทคด้วย นี่กุญแจอยู่นี่ แจรีโมทครับ สวยงาม สนใจไงรบกวนโทรเลยนะครับ ศูนย์แปดห้า สองสี่เก้า หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ กิจนะ โอ้ สวยดี สวยดี โฟกัสไม่ได้อีกแล้ว โอ้ยเนาะ บทจะขายของก็โฟกัสไม่ได้ เออ ลืมเปิด มันมีช่องเก็บของตรงนี้ด้วย เล็กๆน้อยๆนะ อ่า โอเค ก็แอร์แบ็กเหมือนกัน โอเค มาดูรถไม่ถูกใจ เซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินจองทุกบาทนะครับผม ย้ำว่าคืนเงินจองนะ